ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนกตัญญู ฉันเป็นคนอารมณ์ดีร่าเริงเสมอ ฉันเป็นคนขยัน มีวินัย เป็นคนมุ่งมั่น ฉันเป็นคนสดใส ฉันเป็นคนมีสมองเงินล้าน ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนดูดีมีออร่า ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ ฉันเป็นคนขายดี ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนให้ความหมายดีกับทุกสิ่ง ฉันเป็นคนที่มีไอเดีย มีสมองเงินล้าน ฉันเป็นคนที่มีพลังงานสูง เป็นคนใจเย็น เป็นคนสนุกสนาน ฉันเป็นคนที่ใครพบเห็นก็ชื่นชม ชื่นชอบ ฉันเป็นผู้นำที่ดี ฉันเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเยี่ยม ฉันเป็นคนพูดเพราะ ฉันเป็นคนที่มีน้ำเสียงไพเราะมาก ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันเป็นคนฉลาด ฉันเป็นคนที่มีไอเดียเงินล้านอยู่ตลอดเวลา ฉันเป็นนักลงมือทำที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นนักบริหารเงินที่เก่ง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นคนที่มีวินัยสูง ฉันชอบการออมเงิน ฉันรักการลงทุน ฉันเป็นคนร่ำรวยเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันมั่งคั่งอยู่เสมอ ฉันอารมณ์ดี ร่าเริง ฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือแบ่งปันผู้คน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ฉันเป็นเนื้อเดียวกับธรรมชาติ ฉันเป็นคนพัฒนาตัวเองเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ฉันมีน้ำใจเคารพตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีลายมือสวย ฉันเป็นคนที่มีหน้าตาดี ฉันเป็นคนที่อบอุ่น ฉันมีครอบครัวที่น่ารัก ฉันเป็นลูกที่ดี ฉันเป็นแม่ที่ดี ฉันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คน ฉันสดใส ฉันร่าเริง ฉันอารมณ์ดีมาก ฉันพูดจาสนุกสนานอยู่ตลอดเวลา มีไอเดียเงินล้าน ใครพบเห็นฉันชื่นชอบเสมอ ฉันสดใส ฉันมีผิวพรรณที่สวยงาม ฉันเป็นคนที่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นคนพูดจาไพเราะ ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันเป็นคนคิดดี ฉันพูดและคิดถึงแต่สิ่งดีๆ ฉันให้ความหมายดีกับทุกเรื่อง ฉันเป็นมิตรกับตัวเอง ฉันเป็นคนเมตตาตัวเองและผู้อื่น ฉันเป็นคนโชคดี ฉันทำอะไรก็เป็นคนสำเร็จง่ายๆ ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งสมบูรณ์ ฉันเป็นคนที่มีชีวิตที่โชคดี สำเร็จทุกเรื่อง ฉันมีจิตวิญญาณที่ดี ฉันเป็นคนที่มีหน้าตา มีออร่า ฉันเป็นคนมีสุขภาพดีเยี่ยม ฉันเป็นมิตร ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนที่ปิดการขายได้อย่างดี ฉันเป็นนักลงมือทำ ฉันเป็นคนที่ชอบเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง ฉันเป็นคนมีเมตตา ฉันเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ในตัว ฉันสามารถเรียนรู้และเข้าใจตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ฉันรักเซลล์ในตัวเอง ฉันรักร่างกายตัวเองอยู่เสมอ ฉันใช้คำพูดทำให้ฉันนั้นได้รับเงินล้านแบบง่ายๆสบายๆ ฉันกล่าวคำขอบคุณสรรพสิ่งอยู่เสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นมหาเศรษฐีเรียบร้อยแล้ว ฉันหลงรักตัวเอง ฉันมีออร่า เซลล์ในทุกเซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันเป็นคนสดใส ฉันมีครบทุกอย่างในชีวิต ชีวิตของฉันโชคดี ฉันเป็นคนพูดเพราะ ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นคนใจเย็น ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันมองโลกในแง่ดี ฉันเป็นคนมีวิสัยทัศน์ มีทัศนคติเชิงบวก มี mindset เศรษฐี ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเรียบร้อยแล้ว ฉันมีเหลือเฟือ ฉันโชคดี ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเคารพตัวเอง ฉันโชคดี ฉันพูดกับตัวเองในเชิงบวกอยู่เสมอ ฉันรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรกับเงินล้าน ฉันเก่ง เพราะฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเสมอ ฉันเข้าใจตัวเอง ฉันรักตัวเอง เคารพตัวเอง เคารพผู้อื่น ฉันมีความสามารถที่ไร้ขีดจำกัด ฉันเป็นคนที่มีพลังงานสูง ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยทุกวิถีทาง ฉันเป็นคนที่สุขุม เยือกเย็น อารมณ์ดี ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเป็นคนตื่นเช้าและเป็นคนที่มีพลังงานสูงที่ดีมาก ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันโชคดีที่มีแต่คนสำเร็จรายล้อมฉัน ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันมีจิตวิญญาณที่สูงส่ง ฉันมีงานที่ฉันเลือกทำและทำเงินให้ฉันได้อย่างมากมายมหาศาล ฉันเป็นคนเอื้อเฟื้อแบ่งปันผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่มีความกตัญญูสูง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนดี ฉันมีความรู้ เป็นนักพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ฉันรักการเรียนรู้ ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเลือกแต่ความคิดบวกและความเชื่อที่สนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จในทุกวัน ฉันมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ ฉันมีความเชื่อที่ดีเกี่ยวกับชีวิตในทุกด้าน ฉันเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่เสมอ ฉันสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันเป็นคนที่มีความสุข ชีวิตของฉันดีเยี่ยมมาก เพราะโอกาสดีๆต่างๆหลั่งไหลเข้ามา ฉันอยู่กับปัจจุบันเสมอ ฉันเป็นคนกล้าหาญและเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ฉันสร้างชีวิตฉันเองและฉันลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันเป็นคนที่โฟกัสและลงมือทำได้อย่างดี ฉันมีพลังงานและสร้างความสำเร็จในทุกวัน ชีวิตฉันร่ำรวยและรายล้อมไปด้วยผู้คนที่สนับสนุน ฉันเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของฉันจากสิ่งเล็กๆสะสมจนเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันตื่นเต้นในการใช้ชีวิตทุกวัน ฉันมีเมตตาและขอบคุณชื่นชมตัวเองทุกวัน ฉันทำแต่สิ่งดีๆและทำทุกวันให้เป็นวันที่ยอดเยี่ยม ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนสำเร็จ ฉันเชื่อใจตัวเอง ฉันมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ น่ารัก ฉันเป็นคนที่อารมณ์ดี ใจเย็น สุขุม ฉันเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยอยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่จินตนาการได้อย่างเก่งและดีเยี่ยมมาก ฉันเป็นคนที่มีสมองเงินล้าน ทำเงินได้อย่างมากมาย ฉันเป็นคนที่บริหารเงินเก่ง ฉันเป็นคนที่รู้สึกดีกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล กับโลกใบนี้ ฉันเป็นคนมั่งคั่งอย่างถาวร ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้าน ฉันเป็นคนที่มหัศจรรย์ วันนี้เป็นวันที่โชคดี เป็นวันมหัศจรรย์ของฉัน ฉันมีความรักที่ดีเยี่ยม ฉันให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันขัดเกลาตัวเองให้เป็นคนดี เป็นเพชรที่ดีอยู่เสมอ ฉันขอขอบคุณตัวเอง ขอบคุณตัวเองในทุกวินาที ฉันเติบโตขึ้นในทุกวัน ทุกเวลา และวินาที ฉันมีอำนาจในการเลือกความคิดอยู่ตลอดเวลา ฉันเป็นผู้ควบคุมการกระทำของฉันเอง ฉันเพิ่มความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเอง ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันมีจิตใจที่อ่อนโยน ฉันคู่ควรกับการได้รับสิ่งดีๆ ฉันรักตัวเอง ฉันยอมรับตัวเองเสมอ และฝึกฝนตัวเองทุกวัน ฉันเคารพตัวเอง และมีความสามารถ มีความมั่นใจจากภายใน ฉันรักตัวเองและขอบคุณความมั่งคั่งที่มีอยู่ในตัว ฉันภูมิใจในตัวเองอยู่เสมอ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนยิ้มง่าย หัวเราะ ล่าเริงในทุกๆสถานการณ์ ฉันเป็นคนมีความคิดในเชิงบวก ฉันเป็นมิตรกับตัวเองและทุกคน ฉันเป็นคนตั้งใจทำงานและโฟกัสในสิ่งที่เป็นบวก ฉันพักผ่อนและให้รางวัลตัวเองเมื่อถึงเวลาและทุกครั้งที่ทำบางสิ่งสำเร็จ ฉันมีคำพูดที่ทรงพลัง ฉันพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ฉันสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวฉันเอง ฉันมีเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีอยู่เสมอ ฉันทำเป้าหมายระยะสั้น กลาง ยาวสำเร็จทุกเป้าหมาย ฉันดึงดูดเงินทุกสกุล ทุกทิศทุกทางหลั่งไหลเข้ามา ฉันเป็นคนที่มีพลังจิตที่แสนวิเศษ ฉันชอบความเรียนรู้การเรียนรู้ของฉัน ฉันเชี่ยวชาญและชำนาญในการพูดและเรียนรู้ในพลังงาน ฉันมีพรสวรรค์ในหลายๆด้าน ฉันสำนึกรู้คุณเงิน เงินที่ฉันมีอยู่ และเงินที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมาย ฉันขอขอบคุณ ขอบคุณ สิ่งที่ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกวัน